สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราชำต้นกล้าอ้อย อย่างเช่นเราชำเป็น ท่อนหนึ่งจะมีสามตาแบบเนี้ยนะครับ เวลามันติดขึ้นมาสามตาแล้วเนี่ย ผ่านไประยะเวลาสักพักหนึ่งเนี่ยมันอาจจะ ฝ่อนะครับตายไป หนึ่งตาถึงสองตาแบบเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกสุพรรณบุรีห้าสิบ สุพรรณหนึ่งเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบพวกเนี้ยมันจะเป็นอ้อยไทยที่เป็นพันธุ์เบา มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ก็คือเขาจะแข่งกันโต แต่ถ้าเป็นอ้อยเช่นพวกตระกูลอ้อยต่างประเทศนะ เช่นดำไต้หวันดำเวียดนาม มาฮัวอูล่า อ่า ลาโกนา อาโกกิ นิปปอนฮาวาย เบลิพุดา พวกนั้นน่ะนะครับ เขาจะค่อนข้างฝ่อง่ายนะครับ ประมาณนี้นะ อ้อยนี้นิสัยของอ้อยพวกพวกเนี้ยนะครับ มันจะค่อนข้างฝ่อง่าย สมมุติว่าเราชำเป็นท่อนนะครับ ท่อนนึงอาจจะมีสักสี่ตาห้าตาสมมุตินะ หรือสามตาแบบนี้เวลามาปลูกเนี่ย มันก็งอกแบบนั้น มันก็งอกแต่เวลา ระยะเวลาผ่านไป สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยบางทีบางครั้งนะครับ เขาจะเหลืออยู่ตาเดียว นะครับ เขาจะเหลืออยู่ตาเดียว หรือสองตาอย่างเงี้ย มันจะฝ่อง่ายมากนะครับ มันขึ้นมาสี่ก็จริงอาจจะเหลือหนึ่งหรือถึงสอง อืมทำไมมันเป็นแบบนั้น ที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่ามันเป็นแบบนั้นครับ นิสัยของเขาเขา อ้อยชนิด พวกนี้นะ มันจะเลือกการโตนะครับ มันจะสลัด คือเหมือนกับว่า เขาจะเจริญพันธุ์ไม่เก่งเท่าอ้อยพันธุ์เบาของไทยนะ อันนี้พูดเปรียบเทียบให้ฟังให้เห็นภาพ อ้อยพันธุ์เบาของไทยอ่ะ คุณมีกี่ตา มาเถอะ มีน้ำมีอาหารฉันจะโตแข่งกันให้ดู แต่ถ้าเป็นอ้อยต่างประเทศเนี่ย มันไม่ได้อ้อย มันไม่ได้เป็นอ้อยที่เกิด ในไทย ไม่ได้เกิดจาก ภูมิอากาศ สภาพอากาศ ฝน หนาวร้อน แบบ ไทยนะครับ เพราะนั้นเขาเขาเกิดมาจากพื้นที่อาจจะเป็น อาจจะมีหนาวมีฝนแต่ว่ามันอาจจะคนละอย่างกันนะระดับน้ำทะเลอะไรต่างๆ อาจจะคนละ ระดับกันนะครับ แต่ว่า เวลาเอามาปลูกที่ไทยแล้วเนี่ย ถามว่าโตได้ไหมมันก็โตได้ถ้าเราดูแลนะมันก็โตได้แหละ แต่ว่าเราต้องรู้นิสัยของมันก่อน โดยการที่ว่า ในเมื่อมันปลูกแล้วเนี่ย มันเนี่ย อาจจะมี ติดเหลืออยู่ในสักหนึ่งตาฝ่อไปสองตาแบบเนี้ยนะครับทำอย่างไรล่ะให้มันเหลือสามตาทำแบบนี้ครับเพื่อนๆผม คุกคีกับมันแล้วก็ลอง ลองหาวิธีทาง ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายนะครับ ถ้ามันขึ้นนะครับ มันเกิดนี้ ผมปลูกสมมติว่านี่มีห้าตาหกตามันขึ้นมาสี่ตาเนี่ยเพื่อนๆรีบตัดเลยนะ รีบตัดแบ่งโดยใช้เลื่อยใบเลื่อยนะ เนี่ยตัดให้มันขาดจากกันนี่นี่ผมตัดแล้วนะ เนี่ยตัดออกจากกันให้รากมันขาดจากกันนะครับ ให้รากกับท่อนมันขาดจากกันอย่าให้มัน อย่าให้มันเชื่อมต่อกันเอาตัดอีกนี่ก็ตัดอีก นี่ก็ตัดนี้ ตัวนี้ก็ตัดอีกครับ ให้รากมันขาดออกจากกันเป็นต้นใครต้นมันอย่าให้มันต้นเดียวกันอย่าให้มันเป็นราก ที่มันเชื่อมต่ออยู่ในท่อนเดียวกัน ดังนั้นเราจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้ต้นกล้าเยอะสูงมากด้วยกว่าดีกว่าที่เรา จะ ฝ่อไป นะดีกว่าให้มันให้มันเสียไปนะครับทำแบบนี้ครับ อ้อย ดำไต้หวันก็เหมือนกันไหนตัดเลยเนี่ยตัดเนี้ยปึ๊บ ตัดออกไป ตัดออกไปให้มันขาดจากกัน นะครับ ชวบ ชวบ ตัดแล้วครับชวบชวบ อันนี้ผมผมวาดให้ดูนะจริงๆแล้วเดี๋ยวจะตัดนะฮะเดี๋ยวจะตัดให้มัน แยกออกจากกันอ่ะโอเค อ่ะคราวนี้มาดูว่าถ้าเรามาตัดช้าเรามาตัดตัดไอ ห่างจากกันช้าเนี่ยเป็นยังไงครับอันนี้คือลาโกน่าฮาวายตัวนี้ นี่คือลาโกน่าฮาวายเป็นต้นที่สวยมากน่าปลูกแต่ว่ามัน เจริญพันธุ์ค่อนข้างยากก็คืออย่างที่บอกครับ มาสามอาจจะไปสองเห็นไหมผมเพาะกล้ามีสามตาที่งอกขึ้นมาเห็นไหมครับหนึ่งสองสามแต่ไปแล้วไปแล้วสอง ไปแล้ว นี่คือฝ่อไปแล้วฝ่อไปแล้วเพราะมันเป็นท่อนเดียวกัน ผมมาตัดช้าไปหน่อยเห็นไหมฮะ อันนี้คือเนี่ยนี่คือผลเสีย ไม่ใช่ผลเสีย นี่คือนิสัยของเขานะครับลาโกน่า ดำไต้หวันดำเวียดนาม อาโกกิริบบอน อ่าแล้วก็ มาฮัวอูล่าฮาวายพวกเนี้ย นิสัยเขาจะเป็นอย่างนี้ โดยเฉพาะไอ มาฮัวอูล่า ก็ลาโกน่าส่วนดำไต้หวันเนี่ยบางครั้งก็จะมีแข่งกันบ้างอยู่ก็จะ แรงกว่าพวกอ้อยฮาวายพวกอ้อยอเมริกานะครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะ ว่า ทำได้ต้นกล้าได้มากที่สุด นะครับเราพอเป็นท่อน มันงอกขึ้นมาสองเราอยากจะได้สองเราก็ตัดแบ่งครึ่งออกไปถ้าเขางอกขึ้นมาแล้ว ตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ ตัดรากตัดการเชื่อมต่อให้เขาขาดออกจากกัน นี่เราถึงจะได้ เยอะกว่าที่เราจะ ปล่อยแข่งกันเขาไม่แข่ง <laughs> เขาจะฝ่อมันไม่เหมือนอ้อยไทยไม่เหมือนสุพรรณศูนย์เรื่องเกษตรสุพรรณ หนึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ ว่านอกที่มาจากไต้หวันไอ้พวกเนี้ย ไม่มีฝ่อ ถ้าเป็นตระกูลอ่าไม่ไม่ใช่ดำไต้หวันนะถ้าเป็นตระกูลไอ้ ขาวไต้หวัน เขียว มาเถอะครับ นี่ ผมเพาะ อ่ะท่อนนี้เพาะไปสามตาใช่ไหม หนึ่งสองสามไม่มีฝ่อครับแข่งกันโต หนึ่งสองอันนี้ขนาดนอนเห็นไหม ขนาดนอนลอยลากยังลอยลากยัง อย่างลงไปหาดินเลย ตายยากนะครับ ติดตายยาก ไอ้พวกนี้เป็นอ้อยที่แบบ คือขอให้มีความชื้นนะครับฉันจะโตฉันจะรอดของฉันให้ได้นะครับ ไม่มีทางที่ฉันจะฝ่อคุณอย่าฝัน เนี่ยเขียวอันนี้คือเขียวไต้หวันนะครับเห็นไหมผมมาชำชำที่ที่ผมบอกอะติดทุกท่อน ติดทุกท่อน ครับอาจจะไม่ทุกตาแต่ทุกท่อนเพื่อนๆมาดูกองนี้อะ กองเนี่ย เพื่อนๆดูมีตาไหนที่ไม่ที่มีงอกท่อนนึงจะมีสองตาสามตาบ้าง ติดเกือบทุกตา อ่ะหาหาตาที่ไม่งอกอ่ะมีไหม อันนี้ไม่ใช่หาตาที่งอกนะเดินหาตาที่มันไม่งอก หนึ่งอ่ะ หรืออาจจะงอกก็ได้แต่ยังไม่โผล่อ่ะนั่นเห็นไหมยังไม่โผล่ตาเขียวปีเลยเห็นไหม มันติดแต่มันยังไม่โผล่ นี่อาจจะติดแต่ยังไม่โผล่ก็ได้นี่เห็นไหม เดินหาตาที่ไม่งอกก็ยากกว่าเดินหาตาที่งอกอีก ถ้าเป็นอ้อยพันธุ์เขียวไต้หวันพันธุ์เนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันอ้อยแต่ตัวนิสัยมันจะต่างกัน ปลูกอ้อยต้องรู้จักนิสัยอ้อยนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำกันนะครับว่า มันโตมันมันงอกขึ้นมาก็คือ ใส่ใบเลื่อย หั่นหั่นตัด ให้มันเป็นคนละต้นไปเลยโอเคนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ